สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับผู้อยู่ผม T.Monster Tvคุงนะครับวันนี้จะมาสอนหาเงินและหา gem นะครับนะ ก็สำหรับมือใหม่นะครับนะก็ยังหาเงินกับหา gem ไม่ค่อยเก่งใช่ไหมผมก็จะมาแนะนำให้นะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับก็หาเงินกับหา gem ขั้นตอนแรกเลยนะก็จะมีนะครับ login รายวันนะครับตรงนี้นะก็คือมันจะเมื่อเราเข้าเกมมาก็จะมีให้กดแบบเคลมนะก็คือแบบเราจะได้เงินกับได้ gem นะวันเว้นวันนะครับผมมีรูปขึ้นให้ดูนะครับประมาณนั้นนะก็ปีนี้ก็คือหาเงินหา gem ง่ายสุดแล้วนะครับนะขอแค่ login ตามเวลามันก็จะได้มาเลยนะครับสำหรับเงินกับ gem นะก็จะขึ้นตามนั้นนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาสอนหา gem อีกวิธีนะสำหรับนะครับ มือใหม่นะก็คือทางการทำ quest นะครับ quest เรียกว่าการทำ quest หลักแล้วกันนะครับมันจะมี quest หลักอยู่ผมก็จำไม่ได้ว่า quest ไหนอะ แต่ว่ามันจะเป็น quest ประมาณสีเหลืองๆอะนะครับ ลองหา quest หลักก่อนมีตรงไหนบ้างนะครับ ก็น่าจะประมาณ quest นี้ก็น่าจะเป็นนับเป็น quest หลักได้นะครับผมทำไปหรือยังได้ทำไปหมดแล้วสำหรับ quest หลักของผมนะทำไปแล้วนะครับก็เลยไม่ขึ้นเนาะก็คือมันก็มีโอกาสได้ gem นะคือลองดูแล้วกันนะครับมันก็มีโอกาสได้ gem ในนี้นะครับนะ แล้วก็มีโอกาสได้เงินด้วยนะครับนะก็มี quest อยู่ทั่วไปเลยนะ quest คุกกะ quest อันนี้นะมันนับว่าเป็น quest หลักหมดเลยนะครับนะก็มันมีบาง quest อะที่ได้ gem กับได้เงินนะครับนะโอเค ต่อมาสำหรับการหา gem ต่อมานะครับก็คือการทำ tag นะครับผมนะปึ๊บนะมาสอนคนทำ tag ก่อนนะครับถ้าเกิดใครที่แบบยังทำ tag ไม่ค่อยเป็นนะเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับนะ ก็ให้เรามาตรงนี้นะครับ warp มาที่ยิมนะหรือว่า Rider Center นะครับนะแล้วก็มาคุยกับตัวนี้นะครับเราก็จะเจอ tag มากมายนะนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนะการทำ tag นะก็คือการ ฆ่ามอนที่เราแบบกดรับ tag ไว้นะครับนะเมื่อถึง100%มันก็จะมีโอกาสได้ของในนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีของอยู่แล้วเราก็จะได้เป็น gem นะครับนะเดี๋ยวผมจะตีสักตัวหนึ่งอย่างเช่นริวคินะครับนะผมรับริวคิมาแล้วนะเดี๋ยวผมไปตีให้ดูนะครับนะ ปึ๊บ วับไปที่ไรเดอร์ริวคินะครับโอเคผมเล่นโอ๊ตแล้วกันนะไหนๆก็แปลงร่างมาแล้วนะครับ นะครับก็ให้เราตีมอนนะก็คือเรามาดูตรงนี้นะครับวีดูเช็ค tag ว่าเราได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับถ้าเรากดมาตรงนี้แล้วก็เมนูที่3นะแล้วก็มาดูตรงนี้นี่รูปคนก็จะมีขึ้นตรงนี้นะครับเห็นไหมเวล7นะมันบอกอยู่นะครับนะเราก็ต้องตีตามที่มันบอกนะครับแล้วก็ ผมตีตัวหนึ่งก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับเราก็จะได้นี่นะครับมันจะขึ้นมาอยู่นะก็คือ 20% นะมันก็จะขึ้นอยู่นะครับ20% ก็คือผม drop มา2อันนะครับก็คือผมมีคูณ2 drop นะครับก็เลยแบบโอกาสก็ได้คือ 20% นะผมตีต่อมานะครับปึ๊บ1นะครับ1 1มันได้ตังค์ตรงนี้นะครับเราก็ได้30%นะครับนะโอเคแล้วผมตีครบ100เลยแล้วกันนะเพื่อความรวดเร็วนะครับนะ ได้สอบ2ละกี่เปอร์เซ็นต์ละดูดิ ปึ๊บ70แล้วอีก30นะครับก็จะได้ gem นะ ปึ๊บ เอา นะครับอีก 10% นะก็จะได้แล้วนะครับ gem ก็คือฟาร์ม gem ง่ายๆนะตอนนี้นะครับผมนะ ก็พยายามทำ task รายวันนะ เห็นไหมได้ gem แล้วนะครับ1 gem นะครับก็สูงสุดก็คือเราฟาร์ม gem ได้2 gem ต่อวันนะครับนะ warp กลับไปแล้วก็ไปรับอีก quest หนึ่งที่ผม มีได้ gem เพราะว่าผมมีเข็มมี deck ริวคีแล้วนะก็เลยได้ gem นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนอยู่ตรงไหน อันนี้เปล่านี่นะครับผมมีอันนี้แล้วก็เลยได้ gem นะต่อไปจะเป็นริวงานะผมมีริวงานะครับอันนี้นะ deck เราต้องมี deck หรือว่ามีของที่แบบซ้ำก่อนนะเราถึงจะได้ gem นะครับแต่ถ้าเกิดเรายังไม่มีก็คือแบบแนะนำก็ไปเปิดการ์ดเนี่ยมีเลิกการ์ดหาได้ก่อนนะครับนะแล้วค่อยมาตีทำ task เนาะนะครับ เดี๋ยวผมรับอีกอันหนึ่งนะครับ ปึ๊บรับของริวงะแล้วกันนะเพื่อความรวดเร็วนะครับเนี่ย ผมก็จะรับ2ตัวนี้นะริวคิกับริวงะนะครับนะแต่ว่าเกิดใครอยากตีตัวง่ายๆก็รับตัวอ่อนก็ได้นะครับนะก็เอาหา deck ตัวพวก กาเซลหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะแล้วแต่เราตีนะสำหรับโลกริวคิ ก็แนะนำพวกริวคิแล้วกันนะเพราะว่ามันตีสบายนะครับผมนะ ผมใกล้เต็มแล้วนะอีก 10% ก็ได้ gem แล้วนะครับผมนะ ได้ gem แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการหา gem นะครับนะก็คือทำ task นะก็คือรายวันนะครับก็มันจะรีทุกๆ20 ชั่วโมงนะครับนะ ไปดูที่ task นะครับปึ๊บ ตอนนี้ผมตีเสร็จกี่โมงตอนนี้ผมตีเสร็จประมาณ 3 ทุ่มนะครับนะก็ จะรีอีกทีก็ประมาณกี่โมงอะ6 โมงมั้งครับนะประมาณนั้นนะ อีกวิธีสำหรับการหา gem นะคือการหาโค้ดมาใส่นะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ตรงนี้ให้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่โค้ดนะก็นี่นะมีโค้ดตรงนี้ให้นะครับแล้วก็มากรอกตรงนี้นะกดตรงนี้นะรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับก็มาตรงนี้นะครับ redeem code นะแล้วก็เอาโค้ดมาใส่นะครับนะแล้วก็กด redeem ไปเราก็จะได้ gem มานะครับนะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ตรงนี้ให้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่โค้ดนะครับนะก็มารีประมาณ20 ชั่วโมงนะครับนะก็ไม่ต้องนับก็ได้นะครับก็คือมาทำเวลาเดิมนั่นแหละนะครับมันก็เราก็จะได้ทำอีกทีหนึ่งนะครับนะประมาณนี้นะสำหรับการทำหา gem นะโอเคต่อมาเรามาหาวิธีหาเงินบ้างนะครับนะอีกวิธีที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับก็คือการขายของนะปึ๊บมาที่ตู้กดน้ำนะครับนะ ตรงนี้นะครับก็คือหาตู้กดน้ำแบบนี้นะครับนะมันอยู่ทั่วเมืองเลยนะก็คือหาไปนะครับ ปึ๊บเรามากดดูปึ๊บนะครับมันก็จะมีของให้เราขายนะครับนะนี่นะก็แล้วแต่เลยขายอะไรเลยนะของซ้ำก็ขายได้นะครับนะขายได้หมดเลยนะถ้ากดปุ๊บกดตรงนี้ขายเลยนะครับนะก็แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็ฟาร์มพวกนี้นะครับหินอัพพวก Lunar Trigger เนี่ยนะครับขายได้โอ้โหโคตรเยอะเลยดูดินะครับ ถ้าเกิดเรามีคูณ2ก็จะได้เงินเยอะกว่าเดิมนะคือแบบ ได้เยอะเลยอะนะครับนะก็แล้วแต่นะคือจะขายไหนก็ได้นะครับนะตรงนี้นะนี่นะ ก็ขายได้หมดเลยนะครับแต่ว่าขายใหม่ก็ไปฟาร์มใหม่ครับนะ อีกวิธีสำหรับการหาเงินนะคือเราตีเอาของซ้ำนะก็คือถ้าเกิดเรามีของแบบซ้ำเรียบร้อยของตันเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็มาตีตรงนี้นะนี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไหมมาได้เงินตรงนี้นะครับนะถ้าเกิดเราตีแล้วเรา drop ของซ้ำมันก็จะได้เป็นเงินมานะครับนะเดี๋ยวผมตีดูง่ายอีกทีนึงให้ดู skill ตัวนี้ช้าช้านะ นี่ไหมแต่ถ้าเกิด drop คูณ2ก็ได้เยอะหน่อยนะครับตอนนี้เงินผมก็นะดูให้ดู <laughs> จะตันอีก100 ล้านแล้วนะครับนะก็นะสมัยนี้ฟาร์มเงินง่ายกว่าสมัยก่อนนะครับนะก็คือพยายามหาของซ้ำก็ได้นะก็มาตีม่อนตัวเดิมนะครับนะ ง่ายสุดก็ริวคินะครับนะหาของซ้ำพวกริวคินะเดี๋ยวตีริวคิให้ดู ตะกี้ก็พาไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับนะ ถ้าง่ายสุดก็ฟาร์มพวกริวคิก็ได้นะครับนะ นี่นะเห็นไหมได้เงินอีกแล้วนะถ้าเกิดเราตีริวคินะเห็นไหมได้อีกแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะก็นะถ้าเกิดมีคูณ2ก็ได้100 กว่านะครับนะประมาณนี้นะก็คือตีพวก ตัวพวกนี้ก็ได้นะตัวกากนะครับเราก็ฟาร์มกันไปเรื่อยได้นะ สำหรับคนขี้เกียจขายของนะ ถ้าแนะนำเลยนะสำหรับ คนที่แบบมีเกียร์โหดๆแล้วนะก็แนะนำขายพวกของ double นะครับนะ เดี๋ยวว่าไปตรงไฟนะ ก็ฟาร์มจากพวกนี้นะครับพวกเนี่ยนะ ปึ๊บตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะก็ฟาร์มได้จากพวกนี้นะครับสำหรับพวกเนี่ย ที่แบบเป็น นี่อย่างนี้ก็ได้นะ essence นะพวก essence นี่ขายดีมากเลยนะคือแบบราคาดีมากเลยนะเกิดจะฟาร์มไปขายนะก็พวก essence นี่ได้หมดเลยนะนี่นะครับนี่ ก็นี่ลูน่าที่ essence ก็ขายได้หมดเลยเอาง่ายๆคือขายได้หมดเลยนะ โอเคอีกวิธีก็สำหรับการฟาร์มเงินนะครับนั่นคือลง boss rush นะครับนะถ้าเกิดเรามีคูณ2ก็ได้ประมาณแสนกว่านะครับนะก็จะประมาณนั้นนะสำหรับ boss rush ผมอาจจะไม่ลงให้ดูนะเพราะว่าแบบมันใช้เวลานานหน่อยนะครับสำหรับ boss rush แต่ถ้าเกิดใครจะลง boss rush ก็พยายามหาเพื่อนหน่อยนะครับเพราะว่ามันลำบากเนาะ ถ้าเกิดแนะนำง่ายๆกันเลยก็นี่หาพวก essence ไปขายนะครับนะก็พวกนี้แหละนะครับ essence เนี่ยนะ วิน essence หรือว่าอะไรก็ได้นะ essence ที่มันหาง่ายๆนะครับนะยิ่งเรามีเซิร์ฟวีนะก็ฟาร์ม essence จากพวกนี้ไปขายเลยนะครับนะก็จะง่ายกว่านะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ แนะนำวิธีการหาเงินกับหา gem ในอัปเดต 1.8 นะเวอร์ชัน 1.8 นะก็ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับผมว่าเวอร์ชันนี้หาง่ายแล้วนะสำหรับ gem นะครับนะสมัยก่อนนี่หายากกว่านี้นะครับนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับนะใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you bye จ้าเจอกันครับผม